หิวข้าวพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ากับข้าวข่อยสิเป็นอิหยัง อาหารเหลาที่ทุกคนต้องแบบ <gasps> โอ้โห ตาแซ่บแท้ ไป มาเบิ่งกันค่ะ แอน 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 แทเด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  มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ อาหารเหลาของฉัน แทเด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  แซ่บ อาหารเหลาค่ะพี่น้อง มาค่ะ เหลามาแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ ปลาแดกค่ะ <laughs> พัง ข้าวเหนียวค่ะ อาหารเหลาของเขาคือ ฉีกต่อนปลาแดก ลมกะแฮง กินข้าวท่ามกลางสายลมที่แบบว่าอากาศเยือกเย็น ละฮิกละฮิกนะคะ อาหารเหลาของเรา แซ่บ อาหารเหลาที่แบบโอชะ แซ่บจนหลุดมือ หัวขิงไข่นะคะ เลือดแดงใจวายพี่น้อง เห็นไหม เลิศ กับข้าวเป็นว่าเลิศแท้ ต่อนปลาแดกกับพี่น้อง ตอนใหญ่ตอนเลิศตอนเลิศจ้ะค่ะ มา แซ่บนัว เลิศพี่น้อง โอ้ รสชาติความเป็นอีสานนี่แล่นเข้าตำสมองเลยค่ะ บักพริกหน่วย พริกอันกะเหรี่ยง เลิศพี่น้อง ใส่ลงไป เกษตรริมรั้ว เกษตรริมรั้ว ได้ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ <laughs> แจ่มแจ๊ะ ว้าว